เช้าๆหลังฝนตกจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศหลังฝนตก ชุ่มฉ่ำมากในสวน ในสวนของเราก็ ปลูก ชะอมนะคะ เพื่อนๆ เป็นสวนชะอมเป็นหลักเลย แล้วก็พืชผสมผสาน มีกล้วย มี ทุกอย่างผลไม้ มีผักวันนี้เราจะมาเก็บผักในสวนด้วย ผักคะน้างาม นี่ก็คือมะม่วงแอปเปิ้ล นะคะ กะหล่ำขาวก็มี มันกำลัง งามเลย กินไม่ทันตรงนู้นก็ตัดทิ้งไปแล้วกินไม่ทันเพื่อนๆ กินไม่ทันเลยเนี่ยค่ะ พี่จะปลูกผักแบบ ผสมผสานเอาไว้ในสวนเนาะ คะน้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเพื่อนๆมาดูดิ เป็นผักปลอดสาร มันกินไม่ทันจริงๆอะนะ เนี่ย งามๆก็จะเอาไป ผัดใส่หมู สามชั้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ฉีดยามัน เราปล่อยตามธรรมชาติ ผักเนี่ยค่ะ ถ้าเราปลูกกินเองนะเพื่อนๆเรา ใช้นมจืดนะฉีด นมจืดพี่ก็ไม่ได้ฉีดนะ ไม่มีเวลาก็ปล่อยทิ้งไว้ มัน อยู่ในหญ้าเนี้ย ถ้ามันมีหญ้านะเพื่อนๆ พวกหนอนมันจะไม่กวน มันจะไม่มีมากวนหรอก ถ้าเราปลูกไว้กินเองนะเราไม่ต้องทำให้มัน ไอ้นี่มาก ถ้าหญ้ามัน มีบ้างแล้วหนอนไม่มารบกวนผักเรา ถ้าเราไปซื้อเขากินแล้วมันมีแต่ยา ผักปลอดสารจ้า หักกรอบๆเลย นี่ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวพี่ก็ จะ ให้มันแตกอีก เราเด็ดเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาอีกนะพี่กินไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตั้งแต่ ช่วงปีใหม่อ่ะ นี่มันกี่เดือนแล้วเนี่ย เห็นไหม มันก็จะแตกขึ้นมาอีก ถ้าเราไปซื้อก็กินนะ มันจะมีแต่ยาจ้ะ เนี่ยที่มันมีเป็นใบเหลืองๆใบเก่าๆเนี่ย คือพี่เด็ดไหมนะเพื่อนๆ พี่เด็ดไว้มันเป็นใบเก่า อันนี้คือยอดใหม่ คะน้าเนี่ยหักมันแล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่ เนี่ยยอดเก่า นี่มีตัวนั้นเนี่ย เจอตัว ไดโนเสาร์เล็ก เนี่ยค่ะ เอาละ เราจะผัด นิดหน่อย วันนี้เราจะผัดไปไหว้เหลือ ไปไหว้เหลือจากการ ไหว้แล้วก็เอามา เป็นอาหารของเรา อันนี้คือยอดชะอม มันโดนน้ำฝนเนี่ยค่ะ แตกเต็มเลย โอ้โห มะม่วง มะม่วงแอปเปิ้ล อะไรเราเดินไปทางนู้น ไปชมพืชอย่างอื่นด้วย นี่ค่ะ โอ้โห ยอดชะอม เพื่อนๆ ไม่มีเวลาเข้าสวน มะละกอนี่ต้นหนึ่งเก็บได้เป็น10 โล น้อยหนาพี่กำลังออกลูก เต็มเลย น้อยหนาใช่มันออกก็คือตัดมันลงเนี่ยค่ะ เนี่ยพี่ปลูกไว้โซนข้างๆของสวนชะอมแล้วเดี๋ยวมัน โดนเวลามันโดนน้ำชะอมเนาะมันก็จะ กระเด็นกระเด็นมาให้เราเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำมันพืชพวกนี้อยู่ด้วยกันได้ อันนี้ เป็นเขาเรียก เอาไปต้มกับ ขาหมูต้มไก่ต้มยำ ได้ทั้งนั้นเลยใบชะมวงส้มตอนนี้เราก็ปลูกส้มไว้ด้วย มีทุเรียน เดี๋ยวพี่จะไปล้างผักก่อนแล้วก็จะไป ทำคะน้าหมูกรอบดีกว่า เอาไปทำบุญ แล้วก็ไหว้โอ้ย มะนาวตัวนี้มันดกมาก มาไล่เม็ดด้วยนะตอนนี้เรากำลังจะขยายมะนาวให้เต็มสวนเลยให้เยอะเวลาที่เรามีจำหน่ายคู่กับ ชะอมมันไปด้วยกันได้ไงเพื่อนๆแล้วมันอยู่ได้นาน อันนี้ลองกองลองกอง แต่ก่อนมันหักเพราะว่า ต้นไอ้นั่นกระท้อนมันล้มทับนี่มันแตกขึ้นมาอีก โอ้ยเพื่อนเอ้ยพี่เก็บทีหนึ่ง5-6 โลนะ เก็บกินอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ว่างๆพี่จะทำคลิปลงอีกนะจ๊ะ